ครับวันนี้เราก็มาต้มมาม่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มอยู่นะครับ ก็มีเครื่องปรุงก็ มี อันนี้นะครับ เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีรสเผ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็รออยู่นะครับ เดี๋ยวตัดภาพตอนมันต้มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเปิดดูกัน น้ำฟุดแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาใส่เครื่องปรุงนะครับ ก็ปิดครับ นี่นะครับ เราก็จะ ไปตักใส่ถ้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ เราก็จะมาคนนะครับ คนให้มันได้ที่แล้ว แล้วก็กินนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนคนเสร็จเลยนะครับ มาดูกันนะครับ อร่อยมากเลยครับ เมื่อกี้ก็ ไปจับนะครับ ไปจับฝาหม้อแล้วมันกำลังร้อนๆอยู่ เลยใช้ครีมตัวนี้นะครับ เออช่วยให้ เซาอันนี้ด้วย นี่
บ่โฆษณาดอก
อืม